สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน ถ้าหากว่าช่วงหลังๆมานี้ คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของหนัง Jurassic World 3 หรือภาค Dominion มาได้สักพัก จะทราบว่าในภาคนี้ ผู้กำกับโคลิน เทรเวโรได้เคยสัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า นอกจากจะนำนักแสดงจากไตรภาคแรกกลับมาร่วมจอยกันแล้ว เขายังเคยกล่าวว่าจะพยายามนำไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวใหม่ๆ มาให้เราได้ชมกันเพิ่มอีกด้วย รวมไปถึงพยายามใช้หุ่น Animatronics ให้มากขึ้น และมากกว่าใน 2 ภาคล่าสุดที่ผ่านมา ในช่วง 3-4 เดือนมานี้ โคลินได้มีความเคลื่อนไหวทางทวิตเตอร์ส่วนตัวอยู่บ่อยๆ บ้างก็โพสต์ภาพ Animatronics ไดโนเสาร์ต่างๆ อยู่เรื่อยๆ แต่ทว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ หลังจากที่ทาง Official Jurassic World ได้โพสต์ภาพปกทีเซอร์เวอร์ชันทางการของภาค Dominion ออกมา ซึ่งในใบปกเป็นรูปไทแรนโนซอรัสตัวเดิมสุดคลาสสิก แต่คราวนี้ตัวโลโก้กลับกลายเป็นรูปอำพันครับ ซึ่งในใบปิดนี้เป็นเพียงแค่ใบปิดโปรโมทเท่านั้น อาจจะไม่ใช่โปสเตอร์หนังเวอร์ชันสุดท้ายก่อนที่จะใช้จริงครับ ต้องรอติดตามต่อไป แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น คือในแคปชั่นได้กล่าวว่า วันที่ฉายหนังกลับถูกเลื่อนไปอีก1ปีครับ เป็นผลมาจากเหตุการณ์โรคระบาดในปีนี้ และในสหรัฐอเมริกาที่ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก จากเดิมวางแผนเอาไว้ว่าจะฉายวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2021 หรือในปีหน้า กลับกลายเป็นว่าคราวนี้ Universal ได้ทำการเลื่อนวันฉายออกไป เป็นวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2022 แทนครับ หรือพูดง่ายๆว่าอีกประมาณเกือบ 2 ปีจากวันนี้ครับผม ซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่า แม้ว่าอาจจะดูน่าผิดหวังนะครับที่เราจะต้องรอเพิ่มอีก 1 ปี แต่จริงๆแล้วผมกลับรู้สึกดีกว่าเดิมครับ เพราะว่าในขณะนี้ทีมงานยังคงถ่ายทำไม่เสร็จสมบูรณ์เลย และถ้าหากหนังยังคงใช้วันที่เดิม ผลงานที่ได้อาจจะเป็นผลงานเร่ง หรือพูดง่ายๆ งานเผานั่นแหละครับ ซึ่งจะทำให้ตัวหนังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ดังนั้นการเลื่อนวันฉายออกไปอีก1ปี น่าจะส่งผลดีสำหรับทีมงาน และตัวของโคลินเองครับ ให้มีเวลาดัดแปลงและแก้ไขสคริปต์ให้ดี ไม่เหมือนในภาคล่าสุดที่ผ่านมาครับ ที่เนื้อเรื่องยังทำได้ไม่ค่อยดีนัก และทำให้แฟนๆ เสียงแตกออกเป็น2เสียงครับ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่ Official ได้ประกาศเลื่อนวันฉายนะครับ โคลินก็ได้อัพรูปสัตว์ปริศนาตัวหนึ่งใน Twitter ของเขาทันที พร้อมรายงานสถานการณ์ในกองถ่ายครับ ที่ต้องพักกองชั่วคราว 2 สัปดาห์ ซึ่งในภาพเป็นหุ่นของสัตว์ขนาดเล็ก ยืนสี่ขา แต่เนื่องจากหุ่นได้สวมหน้ากากเอาไว้ ทำให้แฟนๆ บางส่วนมองเผินๆ แล้วคิดว่าเป็นเซราทอปเซียนพันธุ์โปรโตเซราทอปส์แต่ผมขอบอกว่านั่นไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ นี่อาจเป็นสัตว์พันธุ์ใหม่ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ด้วยซ้ำครับ โดยลักษณะของขาที่แผ่ออกด้านข้าง และมีลำตัวยาวเตี้ยเกือบติดพื้นดิน คล้ายกับตะกรวดและสัตว์เลื้อยคลาน ทำให้สัตว์ตัวนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์แน่นอนครับ เพราะไดโนเสาร์มีขาที่เหยียดตรงใต้ลำตัว ไม่ใช่ขาแบะออกด้านข้างอย่างนี้ ทีนี้ครับเรามาดูส่วนของกะโหลกกันบ้าง เนื่องจากกะโหลกมีทรงค่อนข้างสูง แต่ไม่มีแผงคอแบนขนาดใหญ่หรือ frill แบบของโปรโตเซราทอปส์และเซราทอปเซียนเลย ก็จะยิ่ง confirm ครับว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์อีกแน่นอน อีกทั้งตำแหน่งของดวงตาขนาดใหญ่ที่วางอยู่สูงขึ้นไปด้านบน และลักษณะของเส้นขนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปรากฏอยู่บนตำแหน่งรอบๆดวงตาครับ ประกอบกับผิวหนังที่เรียบเนียน ไม่เหมือนกับเกล็ดหญ้าเป็นเม็ดของสัตว์เลื้อยคลาน นั่นแสดงว่าสัตว์ตัวนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสัตว์เลื้อยคลานไปเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมครับ ซึ่งในภายหลังโคลินก็ได้ confirm อีกครั้งว่านี่คือลิสโทซอรัสนั่นเองครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทายถูกกันมาเมื่อก่อนหน้านี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลิสโทซอรัสถูกจัดอยู่ในกลุ่มเทอราปซิดหรือเรียกง่ายๆว่า Mammal Like Reptile ซึ่งแปลว่ากลุ่มสัตว์เลื้อยคลานกึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ ลิสโทซอรัสอยู่ในวงไดซิโนดอนเทียที่อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคเพอร์เมียนถึงต้นยุคไทรแอสซิกครับ ก่อนที่จะมีไดโนเสาร์ตัวแรกเกิดขึ้นบนโลก หรือประมาณ 250 ล้านปีที่แล้ว และดำรงชีวิตด้วยการกินพืช ด้วยงาแหลมหนึ่งคู่ที่กรามบนและจะงอยปากแหลม ลิสโทซอรัสจึงเหมาะแก่การขุดดินหาอาหาร และฉีกกินพืชได้ดีครับ แม้ว่าลิสโทซอรัสจะมีขนาดค่อนข้างเล็กเท่ากับหมู แต่มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญทางธรณีวิทยาครับ เนื่องจากมันรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกมาแล้ว ในช่วงสิ้นสุดยุคเพอร์เมียน มันจึงได้กระจายตัวไปในหลายทวีปในโลก หลักฐานฟอสซิลของลิสโทซอรัสได้ถูกพบในแอฟริกา รัสเซีย อินเดีย หรือแม้แต่ในแอนตาร์กติกา และมีหลายสปีชีส์ด้วยกันครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสัตว์ขนาดเล็กเหล่านี้ ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคไทรแอสซิกครับ ที่สามารถกระจายตัวอยู่ได้ในหลายทวีป และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่บ่งบอกได้ว่าในช่วงยุคเพอร์เมียนไทรแอสซิก ทวีปบนโลกของเราเคยเป็นทวีปเดียวกันมาก่อน นั่นคือมหาทวีปแพนเจียนั่นเองครับ ซึ่งในภาคดอมิเนียนนี้ การที่สัตว์ตัวนี้จะได้ปรากฏตัวขึ้นมาในแฟรนไชส์ Jurassic ก็ถือเป็นเรื่องดีครับ ที่เราจะได้เห็นสัตว์ในกลุ่มอื่น ได้มีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้น และแน่นอนว่าในภาคนี้ เราจะได้เห็นการกลับมาของบริษัท Biosyn Company ซึ่งเป็นคู่แข่งของ InGen มาตลอดอีกด้วย นี่แสดงให้เห็นว่าในตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่บริษัทเดียวแล้ว ที่สามารถสร้างสัตว์ดึกดำบรรพ์ได้ และแน่นอนครับว่าในภาคต่อไปถ้าหากลิสโทซอรัสถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจมีสัตว์จำพวกอื่นที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ถูกสร้างขึ้นมาอีกก็เป็นได้ครับ ในตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าลิสโทซอรัสจะเป็นส่วนสำคัญอย่างไรกับเนื้อเรื่องมากแค่ไหน และคุณผู้ชมคิดว่าในภาคโดมิเนียนที่จะถึงนี้จะมีสัตว์ตัวใหม่ที่เป็นไปได้ว่าจะออกมาให้เราได้ชมกัน หรืออาจจะมีสัตว์ตัวเก่าที่มีแนวโน้มจะได้กลับมาอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณมาด้วยนะครับ และแน่นอนผมยังคงติดตามข่าวสารของ Jurassic World Dominion ตลอดเวลา และจะคอยอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันนะครับ และสำหรับวันนี้บ๊ายบาย